สวัสดีครับในคลิปนี้นะฮะผมจะพามาดูรถขายดีอันดับหนึ่งของ YAMAHA นะฮะนั่นก็คือ Grand Filano นะครับจริงๆผมทำมาหลายคลิปแล้วแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะพามาดูสีฟ้าที่แสนจะสวยงามนะครับ รถคันนี้เขามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ราคาค่าตัวเท่าไหร่นะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่นะครับรถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็คือ Grand Filano Hybrid นะครับตัวเริ่มต้นนะครับหรือว่าตัว standard นั่นเองนะครับนี่ สวยไหมท่านผู้ชม สีนี้โดดเด่นเห็นสะดุดตามาตั้งแต่ไกลนะครับ ในรุ่น standard เองเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมดอยู่4สีนะครับก็คือสีน้ำเงินที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะแล้วก็สีแดงนะครับสีแดงมันเนาะสีดำด้านนะฮะตัวดำด้านก็จะมีพวกคิ้วพวกลายเบาะตัดนะครับแล้วก็สีเทาแลมโบเบาะแดงนะครับเทาแลมโบเบาะแดงนี่ขายดีมากนะฮะแต่ว่า สีน้ำเงินคันนี้นะฮะเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นนะฮะมันเป็นสีน้ำเงินด้านนะครับ สีเขาสวยมากเลยนะท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านหน้านะฮะ ไฟหน้าก็จะเป็น LED นะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับนี่สีดำ อันนี้ก็เป็นสีด้านเนาะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Blue Core นะครับนี่คำว่าไฮบริดด้วยนะฮะ ถัดลงมานะครับตรงกลางอกก็จะเป็นโลโก้ YAMAHA นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะครับไฟกลางอกเหมือนกันกับไอรอนแมน ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นสีดำนะครับสีดำโลโก้ Grand Filano ก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่ไล่ลงมาเนาะไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับติดกับบังลมนะฮะตัวล้อนะฮะเป็นสีดำนะครับปั๊มเบรกสีดำโช้คอัพหน้าสีดำนะครับนี่ ไล่มาที่ตรงกลางนะครับเอกลักษณ์ของ Grand Filano นะฮะก็คือพักเท้าแบบนี้นะครับนี่ สามารถบรรทุกของได้สามารถพาน้องหมาไปสวนสาธารณะได้หรือแม้แต่ให้เด็กเล็กนะครับยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้เนาะ มันคือความสะดวกสบายมากๆนะฮะ ถัดมาที่ตรงกลางนะครับรถคันนี้นะฮะเนื่องจากเป็นรถรุ่น standard นะครับหรือว่าตัวเริ่มต้นนะฮะเพราะฉะนั้นกุญแจก็ยังเป็นกุญแจแบบเสียบอยู่ แบบนี้ นี่แต่กุญแจเขาก็จะมีรีโมทตัวนี้มาให้นะครับเอาไว้ปลดล็อกม่านกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็มีช่องเก็บขวดน้ำนะครับอยู่ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้เสียบที่ชาร์จมือถือนะครับเขาเขียนคำว่า power outlet เนาะเป็นไฟ 12 โวลต์ 1 แอมป์ 12 วัตต์นะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นะฮะก็จะเป็นฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับวิธีเปิดก็คือมาที่ on แล้วก็กดสวิตช์ตรงนี้มันก็จะเด้งออก นะครับ ทีนี้ผมเคยพูดหลายคลิปแล้วแหละในเรื่องของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับถ้าเกิดเราเติมเต็มถังเนี่ย เข็มมันก็จะขึ้นเต็มตลอดนะครับเนื่องจากตัวฝาถังมันอยู่ด้านบนนะฮะ แต่ว่าตัวถังน้ำมันมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเติมเต็มถังเนี่ย น้ำมันมันก็จะล้นขึ้นมาตรงนี้นะฮะ บางคนตกใจเนาะเอ๊ะเติมเต็มถังวิ่งมาหลายสิบกิโลแล้วทำไมเข็มน้ำมันมันไม่ลดนะครับจริงๆก็คือ ถ้ามันเต็มมาถึงตรงฝาถังเนี่ยมันก็จะนานลดนั่นเองนะฮะ นี่ มาต่อที่เรือนไมล์กันเลยนะครับเรือนไมล์สวยงามมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขอบสีดำนะฮะเรือนไมล์ด้านในเป็นสีดำนะฮะสวยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเข็มตรงนี้จะเป็นดิจิตอลนะฮะแล้วก็มีปุ่มกดทิป กดเวลานะครับ กดฟังก์ชันการทำงานต่างๆได้นะฮะประกับทางด้านซ้ายมือนะฮะก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตรนะครับ ประกับทางด้านขวามือนะครับก็จะมี Start Stop Engine นะครับซึ่งในตัว Start Stop Engine ของ Grand Filano เองเนี่ยเขาก็จะเป็นเวอร์ชัน2 แล้วนะครับซึ่งเวอร์ชัน2 เองเนี่ยเขาจะปรับปรุงนะครับทำให้มันสอดคล้องกับการใช้งานของคนไทยมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็คันนี้ก็จะมีสตาร์ทมือมาให้นะฮะในรุ่น standard เริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะมีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้ามาให้นะฮะแต่ในตัว ABS จะไม่มีสตาร์ทเท้ามาให้นั่นเองนะครับถัดมาที่ตัวเบาะรถนะฮะตัวเบาะรถก็เป็นผ้าด้านๆนะครับแต่ว่าก็เย็บด้วยด้ายสีขาวนะครับตะเข็บสีขาวนะครับนี่สวยงามเลยแหละนะฮะกันตกเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับก็คือสีน้ำเงินด้านนะครับนี่ตัวโลโก้ก็เป็นโลโก้ Grand Filano สีดำด้านนะครับนี่สวยนะครับท่านผู้ชมสวยมากเลยแหละ บังโคลนดำฝาครอบท่อดำล้อสีดำนะครับ นี่แล้วก็ตูดนะครับ นี่เป็นตูดมดนะฮะ มันเท่มากนะครับนี่หลายๆคนชอบรถสไตล์นี้ก็เพราะไอ้ตูดแบบนี้แหละนะฮะ นี่เป็นไงบ้างนะครับเป็นไงบ้าง นี่ ตัวพักเท้านะฮะนี่เราต้องเตะเข้าไปก่อนตึ๊บหนึ่งมันก็จะเด้งออกมา พักเท้าก็เหยียบง่ายนะครับนี่ในรุ่นนี้เป็นรุ่น standard เริ่มต้นนะครับ ในตัวเริ่มต้นเนาะก็จะมีสตาร์ทเท้ามาให้นะครับ นี่ก็ขาตั้งกลางนะครับส่วนตัวนี้ก็ขาตั้งเดี่ยวนี่เตะขาตั้งลงเครื่องก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับ ล้อหน้าล้อหลังนะครับใช้ยางสเปคเดียวกันนะครับล้อหน้าใช้ขนาด 12 นิ้วเนาะความกว้างของกระทะล้อ 2.5 นิ้วนะฮะใส่กับยาง 110/70 ขอบ 12 นะครับเช่นเดียวกันนะครับยางหลังนะฮะก็จะเป็นวงล้อ 12 นิ้วนะครับ ความกว้างของกระทะล้อ 2.5 นิ้ว ขนาดของยางนะครับ 110/70 ขอบ 12 นิ้วนั่นเองนะครับก็คือเป็นไซส์เดียวกันเลยทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ส่วนใต้เบาะรถนะครับนี่ ใต้เบาะรถมีขนาดใหญ่โตมากนะครับตัวนี้ก็จะมีเพจบอกเนาะแล้วก็มีราคาบอกด้วยนะครับ 58,600 บาทนี่ ส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ Grand Filano คันนี้นะฮะก็ใช้เครื่องยนต์สเปคเดิมนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ขนาด 125 cc เป็นแบบ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วนะฮะลูกสูบนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 2.4 มิลลิเมตรคูณกับระยะชัก 57.9 มิลลิเมตรนะฮะตัวกระบอกสูบนะครับเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ YAMAHA ก็คือเขาเคลือบสารไดอะซิลนะฮะซึ่งมันจะทำให้ลื่นนะฮะแล้วก็คันนี้ก็จะมีทั้งสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้าเนาะส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมีความจุอยู่ที่ 4.4 ลิตรนะฮะสามารถเติม E20 ได้นะฮะแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยบอกเลยว่าประหยัดมากนะครับก็คือ 58.5 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะฮะ ส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับรถ Grand Filano Hybrid รุ่น standard เริ่มต้นเนี่ยจะมีค่าตัวอยู่ที่ 58,600 บาทนะครับ 58,600 บาทเท่านั้นนะฮะแต่ว่าในรุ่น standard สิ่งที่ไม่เหมือนกับ ABS ก็คือเราจะไม่ได้ ABS นะครับ ไม่ได้กุญแจ smart key เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบรถอีกรอบนึงนะครับนี่เป็นไงท่านผู้ชมสวยไหม ผมว่ามันสวยมากเลยนะสีน้ำเงินด้านนะฮะ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบสีน้ำเงินด้านนะครับเขาก็ยังมีสีแดงมันนะฮะ สีดำด้านนะฮะแล้วก็สีเทาเลมโบเบาะแดงนะครับซึ่งสีเทาเลมโบเบาะแดงเนี่ยขายดีมากๆในรุ่น standard นะครับ นี่ตูดมดสวยไหมท่านผู้ชมนี่แล้วก็เบาะสีดำเนาะหลายคนน่าจะชอบนะผมว่าสีนี้นะฮะเอาไปไม่ต้องแต่งตกแต่งอะไรใดๆนะฮะเอาไปก็ขี่เลยนะครับนี่ สวยงามมากนะครับสวยงามมาก ก่อนจบคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่แล้วก็รถสวยๆที่ให้รีวิวในวันนี้นะครับก็คือบริษัทซุปเปอร์ลิสซิ่งนะครับอยู่ที่อำเภอพังโคนนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลพังโคนนะครับติดกับถนนสกลอุดรธานีนะฮะอยู่ใกล้ๆกันกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเนาะเขาก็จะเป็นอาคารหลังใหญ่ๆสีดำๆนะครับแล้วก็จะมีรถ YAMAHA จอดอยู่เยอะๆเนาะใครผ่านไปผ่านมาก็น่าจะสังเกตได้ง่ายๆเนาะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเพจแปะเบอร์โทรแปะลิงก์ไลน์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับใครสนใจรถรุ่นไหนของทางโชว์รูมเนาะก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าสามารถติดต่อทางโชว์รูมมาได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สีอย่างจ้าบเลยท่านผู้ชมดูสิสีฟ้า นี่โคตรเท่เลยอะ